นะครับวันนี้ผมก็จะมายืนยันสิทธิ์สารคามกันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม มามาใกล้
ไอจีอยู่ข้างล่างนะครับ
ไอจีอยู่ข้างล่างครับไป
เฟซบุ๊กอยู่ข้างล่างนะครับ
มานี่สิเราทำการต้องทำการกดติ๊กก่อนนะครับแล้วก็
แฟนน่ารักมากครับ
แฟนน่ารักเหรอ กดคำว่ายืนยันสิทธิ์ ป้าบ
เฮ้ยกดทำไม
เฮ้ย
กดยกเลิกดิยกเลิก
เลือกเจออะไรเนี่ย
เลิกกดเลิกกดสองอัน
ต้องสั่ง เหรอ เอาเฮ้ย <laughs> มึงไม่หายใจ
มึงมาผ่านอีเมลดิ
อ๋อผ่านเบอร์ได้ไหม ผ่านเบอร์นะครับ
มันได้สามครั้งนะเว้ย
ครับ
มึงแน่ใจเหรอโอ๊ค
เราแน่ใจดิกูเอาอยู่แล้ว
อนาคตเลยนะเว้ย
เออ สามเจ็ด สี่หกสาม สามเจ็ดสี่หกสามเจ็ด ผมจะทำการยืนยันภายในสามสองหนึ่ง
โอ้น้ำดีนะ
เรียบร้อย น้ำอะไร
กินน้ำหน่อย
เรียบร้อยครับยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยครับ มีที่เรียนนะครับ
กินน้ำหน่อย
นี่ครับนี่ดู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  ดูครับ
มันขิงทำไมวะเนี่ย
เท่ไหม เท่ไหมเท่ไหม
นี่ครับ